ก็สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของโกโตริวจิในมุมผมที่ลองใช้งานมาแล้วนะผมก็อย่างแรกเลยผมขอแจ้งผู้เล่นทุกคนก่อนนะครับว่าปัจจุบันโกโตริวจิมีบั๊กอยู่นะครับผม บั๊กที่เกิดขึ้นกับโกโตริวจิตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะผมหรืออาจจะทราบแล้วกับคลิปของต่างชาตินะผมก็อย่างแรกนะครับผมโกโตริวจิตอนนี้จะมีบั๊กอยู่ก็คือบั๊กแรกก็คือว่ามี passive บางอย่างที่แสดงผลในเกมแต่ไม่ได้เขียนบอกไว้ในส่วนของ
나 는 고토 류지
การปลดดาวนะครับผม
국가 권력급에 도달 할 일.
อย่างแรกเลยก็คือสถานะวิญญาณปราบปีศาจนะครับ สถานะจะขึ้นว่าทำงานนะ คือมันทำงานอยู่แต่ว่าไม่ขึ้นไอคอนข้างล่างนะผมอันนี้สามารถสังเกตได้นะผมเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะว่ามันไม่ได้มีบอกวิญญาณปีศาจนะครับว่าขึ้นมาตอนไหนนะ แต่ว่า passive ทำงานอยู่นะครับผม และ passive ที่สองที่ทำงานแต่ไม่ได้เขียนไว้ก็คือว่าโกโตริวจิมีทักษะเดียวกับประธานแล้วก็เบคนะครับผมที่ว่าเมื่อเราปลดสามดาวนะครับผม ulti เราจะสามารถกลายเป็นเบรกได้ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้โกโตริวจิก็ไม่ได้มีเขียนบอกนะครับแต่มันมีอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามันก็มีขึ้นอยู่จริงๆว่ามัน
시 간.
ulti แล้วก็เบรกได้เหมือนกันนะครับผม และอย่างต่อไปที่บั๊กผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะผมนั่นก็คือว่า
오늘의 레이드는 나 쁘지 않 겠 어.
passive สามดาวนะครับไม่ทำงานครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ต่างชาติบอกว่า passive สามดาวนะครับผมไม่ทำงานเลยก็คือ skill ulti แล้วก็อันนี้ครับผมต่อให้เราสวิตช์ไปนะครับปริมาณ damage เราไม่ได้เพิ่มขึ้นนะผมอันนี้
나는 고토 류 지 국가 권력 급에 도달 할 일.
ทุกคนลองเช็คดูนะผมสำหรับสามดาวเนาะก็โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปในส่วนของรีวิว artifact เราจะมาดูกันที่ดาวก่อนนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าดาวไหนที่มีปัญหานะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันนะผมก็อย่างแรกเนี่ยศูนย์ดาวเมื่อเราใช้ skill ทั่วไปนะผมห้าครั้งนะผมจะปรับใช้เอฟเฟกต์ของโอหังแก่สมาชิกธาตุลมทั้งหมดนะผมก็คือปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปริมาณใช้พลังเวทของ skill เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินะผมซึ่ง skill ทั่วไปที่เข้าไปถึงจะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับผม อ่า สายลมสู่สวรรค์อันนี้คือถ้าเราใช้ครบห้าครั้งนะผมจะปรับ
나는 고토 류지
ใช้เอฟเฟกต์โอหังทันทีนะครับผม
국 가 권력급에
ขึ้นหนึ่งดาวปั๊บอันนี้จะขึ้นอัตโนมัติเลยคือเส้นทางแห่งทรชนนะครับผมอันนี้คือขึ้นอัตโนมัติเลยเนาะแล้วก็ปราบวิญญาณปีศาจนะผมตามที่ผมบอกว่าเอฟเฟกต์นี้ทำงานเหมือนกันนะผมแต่ว่าเหมือนจะไม่ขึ้นบอกอยู่ข้างล่างนะครับว่ามีเอฟเฟกต์นี้อยู่แล้วก็สลับวิธีการใช้งานโกโตริจิที่ถูกต้องก็คือ E นะผม E Q ห้าครั้งแล้ว
오늘 의 레이드는
skill E จะกลับมาใช้งานได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม
나 쁘지 않 겠어.
ต่อไปจะเป็นในส่วนของ
나는 고토 류지 국가 권 력급 에 도달할 일.
สองดาวนะผมสองดาวเอฟเฟกต์เวทเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมสามดาวเมื่อใช้ skill ลมดาบศักดิ์สิทธิ์หรือสังหารผู้อ่อนแอลมดาบศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Quick Time Event หรือสลับตัวละครนะครับผมส่วน
오늘 의 레이드 는 나쁘 지 않겠어.
สังหารผู้อ่อนแอคือ ulti นะครับผมสอง skill นี้
나 는 고
ถ้าเราใช้นะครับผมปริมาณ damage critical จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วิแต่เหมือนว่าอันนี้จะ bug อยู่นะครับผม ส่วน สี่ ดาวก็คือปริมาณ damage ของ hunter คนที่ สาม ของในทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์เช่นกันหมายความว่าตัวที่ สาม ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่ตัวละคร damage ไว้ตัวที่ สาม กันอยู่แล้วผมคือตัวแรกเป็นเบรกตัว สอง เป็น sup ตัวที่ สาม จะเป็น damage ผมมันก็จะลงมิริอิไปเนาะก็จะเพิ่มปริมาณ damage ให้มิริอิ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตัวมิริอิก็จะตัวบางเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่นี้ก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับผมและเมื่อ ห้า ดาวนะผม skill ทั้ง สาม skill นะครับผมก็คือสายลมสุดสวรรค์สายลมพัดกลับแล้วก็คมดาบวายุนะผมโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้งนะผมและสร้าง damage ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณ damage skill ดังกล่าวนะผมซึ่งหากโกโตริวจิมีสัดส่วนพลังชีวิตที่สูงกว่าศัตรูนะผมปริมาณ damage skill ของ ulti จะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมตามปริมาณ damage critical นะแต่ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้เนี่ยคิดสัดส่วนกันยังไงนะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมตีบอสเนี่ยผมก็ไปตีในส่วนของบอสที่มีเลือดสูงกว่าเราอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมอันนี้ไม่รู้วิธีการคำนวณเหมือนกันนะผมก็สำหรับใครรู้ว่ามันคำนวณยังไงก็ลองคอมเมนต์เหมือนกันนะผมสำหรับ ห้า ดาวแล้วก็โกโตริวจิเป็นตัวละครที่ออกมาค่อนข้างจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะผมทั้งที่มี bug ในส่วนของ skill บางอย่างที่มีปัญหาอยู่นะครับผมก็โอเคครับก็สำหรับโกโตริวจินะครับเป็น hunter ที่ใช้ค่าพลังชีวิตในการคำนวณ damage นะผมซึ่งเบรกส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพลังชีวิตไม่ก็พลังป้องกันอยู่แล้วแล้วแต่ตัวละครนะผมตอนแรกผมคิดว่าโกโตน่าจะเป็นพลังโจมตีซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแทงค์ด้วยนะก็ อย่างแรกเลยนะผมสำหรับใครที่ต้องการเบรกนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นในส่วนของ ละโมแปดนะครับผมแล้วก็เน้นหาค่า เอช พี เป็นหลักหรือว่าค่าพลังชีวิตนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ผมลองเล่นในส่วนของที่ว่าลองเน้นค่าพลังชีวิต แต่ว่าไม่ได้เน้นค่าอัตรา critical นะผมก็ผมสามารถสลับได้สองเซตก็คือเซตหนึ่งเนี่ยเลือดผมจะประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับแต่ damage critical ผมจะประมาณเกือบๆสองร้อย แต่ว่าถ้าผมลองเพิ่มพลังชีวิตอีก ห้าพัน อัตรา critical ผมจะหายไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผมอันนี้เป็นเซตที่ผมลองใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครต้องการให้โกโตริวจิเป็น damage นะผมจริงๆโกโตริวจิไม่ต้องใส่ละโมแปดก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของโกโตเนี่ยมันเบรกไวอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าคุณจะไปเจอด่านที่ค่าพลังสูงกว่าตัวเอง แล้วบางทีมันอาจจะเบรกช้านะผมคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นเซตนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าคุณต้องการรีด damage นะผมก็จะเป็นในส่วนของ Obsidian สี่นะครับผมก็เหมือนกันก็คือหาในส่วนของพลังชีวิตเป็นหลักนะครับผมส่วนรองเท้าวันนี้ แล้วแต่คนนะครับว่าคุณอยากใส่เป็นพลังชีวิต หรือว่าใส่เป็น damage critical ก็ลองชั่งใจดูนะผมแต่นี้ผมก็ลองสลับใช้กันระหว่างพลังชีวิตแล้วก็ damage critical นะผมส่วน คอนะผมคอตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนใส่ข้างล่างนะผมเน้นข้างล่างเพราะเนื่องจากโกโตเนี่ยเป็นสายพลังชีวิตนะผมสลับคอสามส่วนนี้ ส่วนแรกเพิ่มพลังโจมตี ส่วนสองเพิ่มพลังป้องกันส่วนสามเพิ่มพลังชีวิตนะผมอันนี้ก็ ใส่เป็นพลังชีวิตนะผมส่วนถามว่าควรใส่เพิ่มเติม หรือเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องอ่าแล้วแต่คนนะผมถ้าคุณอ่าคอยังไม่เกินเวลสิบผมมองว่าเพิ่มเติมจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าใครคอสักเวลสิบห้าอันนี้ผมต้องให้ผู้ชมมา คอมเมนต์คำผมกันนะครับว่าเวลาเราอัพสิบห้าแล้วเนี่ยระหว่างเพิ่มเติมกับเปอร์เซ็นต์อันไหนบวกเยอะมากกว่ากันนะผมแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะตอนนี้ผมมีแต่คอเป็นในส่วนของหน่วยนะครับผมผมมีแต่หน่วยนะผมไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์สำหรับพลังชีวิตนะผมสำหรับใครที่
오늘의 레이드 는 나쁘지 않겠 어.
มีในส่วนของคอพลังชีวิตแบบเปอร์เซ็นต์เวลสิบห้าก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับว่าอันไหนบวกเยอะกว่ากันนะครับผมส่วนค่าที่สองที่เรากดเน้นก็คือปริมาณ damage เพิ่มขึ้นเนาะ
나는 고토 류지 국가겠고.
ก็สลับวิธีการใช้งานสกิลโกโตริวจินะผมตามนี้เนาะก็คือ E นะผม E ก่อนรอบแรกนะ จากนั้น Q ห้า ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอครั้งที่ห้าเสร็จเราจะขึ้นในส่วนเอฟเฟกต์โอหังนะครับผม แล้วสกิล E จะเปลี่ยนไปนะเป็นสกิลอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่านะผมจะให้ดูในส่วนของสกิลที่ผมบอกว่า ulti นะผมสามารถเบรกได้จริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนไว้นะผม ตอนนี้เอมม่าเบรกเต็มนะ อ่าเห็นไหมครับว่าเบรกได้จริงๆนะผมสั่งหัวตรงนี้นะ ก็สำหรับโกโตริจินะผมได้อธิบายไปแล้วคร่าวๆ แล้วก็ไกด์การเล่นแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับว่า ต้องเล่นแบบไหนนะผมถึงจะดีที่สุด แล้วก็มีบั๊กอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะผมก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองบั๊กที่ผมมั่นใจว่าอันเนี้ยเป็นแน่นอนนะผมส่วนบั๊กอาวุธแล้วก็บั๊กสามดาว อันนี้ผมไม่ชัวร์นะผมสำหรับที่ใครรู้ว่าบั๊กจริงหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้นะผมก็มุมมองผมสำหรับผมก็คือโกโตริจิเป็นตัวละครที่เบรกไวมากเพราะว่าสกิลเบรกเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง แปด ครั้งนะผมก็คือ E ใช่ไหมผม E หนึ่ง ครั้ง Q หก ครั้งนะผมถ้าคุณปลดมากกว่า หนึ่ง หรือ สาม ดาวนะผมมันจะมันจะเกิน ห้า ครั้งได้ไปรอบนึงนะครับรวมกันเป็น เจ็ดนะผมแล้วก็รวมกับสกิล E ที่ อีกรอบหนึ่งจะกลับมาก็กลายเป็น แปด นะครับผมแล้วก็รวมกับ ulti อีกนะ ulti ก็เบรกได้อีกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เบรกได้ดีมาก ต่อให้เราไม่ได้ใส่ระบบแปดใส่แค่ระบบสี่คำสาปสี่ก็ยังเบรกได้ดีอยู่นะครับแต่วงเล็บว่าถ้าคุณไปเจอบอสที่ค่าพลังสูงกว่า หรือว่าเป็นบอสระดับแบบว่าลูกลานแสงสว่างอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ใส่ระบบแปดไปจะดีกว่านะผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้มานี่ผมเจอกันคลิปหน้าครับผม